ความเดิมตอนที่แล้วงานสังสรรค์ได้ถูกจัดขึ้นในอาณาจักรเผ่ายักษ์แต่หาใช่งานเฉลิมฉลองแสดงความยินดีอะไรไม่แต่มันคืองานสร้างความสุขก่อนจะเผชิญกับศึก แม้จะมีเสียงยินดีรื่นเริงในงานฉลองแต่แท้จริงแล้วมันก็แฝงไปด้วยความโศกเศร้า เหตุว่าออกรบในครั้งนี้ไม่รู้จะได้กลับมาอีกไหม แผนการถูกตะเตรียมให้พวกนักรบชาวนภาและคนเผ่ายักษ์ไปตั้งค่ายนอกอาณาจักรเพื่อเตรียมตัวปะทะกับกองทัพชาวสวรรค์ที่กำลังเดินเข้ามาใกล้ทุกทีก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หลังจากงานเลี้ยงฉลองในอาณาจักรเผ่ายักษ์มันก็ผ่านมาได้ สองถึงสาม วันแล้วในขณะนี้ณปัจจุบันในป่าห่างจากอาณาจักรของยักษ์ไกลพอสมควรค่ายถูกตั้งขึ้นอย่างเรียบง่ายคือเป็นการรวมกลุ่มอยู่ใกล้ๆกันเท่านั้นหากใครนึกภาพว่ามีเต็นท์หรือกระโจมหาใช่เป็นแบบนั้นไม่เนื่องจากทุกคนทุกเผ่าใช้รากไม้ช่องรูของลำต้นเป็นที่พักอาศัยเนื่องจากนี้เป็นสิ่งที่พรานแดงเสนอเหตุไม่อยากให้พวกชาวสวรรค์รู้จุดที่ตั้งหรือตำแหน่งมิเช่นนั้นอาจเกิดเหตุไม่คาดฝันอย่างอัศนีลงทันที่ผ่านลงมากลางค่ายทำให้พ่ายตั้งแต่ยังไม่ทันได้ยกอาวุธ ตัวแทนของเผ่ายักษ์นั่นก็คือคนที่ปะทะกับเผือกตัวแทนของชาวนภาก็เป็นชายรูปร่างกำยำคนหนึ่งกำลังนั่งจับเจ้าภายในต้นไม้ที่เป็นโพรงกับพวกของพรานแดงชายตัวแทนเผ่ายักษ์กล่าวขึ้นมาว่า บัดนี้ก็ผ่านมาหลายวันเรายังไม่ได้วี่แววของพวกกองทัพชาวสวรรค์แม้แต่คนเดียว คนที่ไปดูลาดลาวต่างขวาน้ำเหลวไม่มีอะไรหรือข่าวแม้แต่น้อย เผือกจึงตอบว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าเจ้าพวกนั้นอาจจะยังมาไม่ถึงเจ้าบอกเองไม่ใช่หรือไงว่าอาณาจักรเผ่ายักษ์นั้นอยู่ห่างไกลมันเป็นไปไม่ได้ที่กองทัพขนาดนั้นจะเคลื่อนพลโดยไร้ร่องรอย ชายหนุ่มกล่าวด้วยใบหน้าที่จริงจังพรานแดงจึงกล่าวกับตัวแทนนักรบชานภาว่า เจ้าสามารถติดต่อสืบข่าวคราวกับพวกรุกขเทวดาได้หรือไม่ พวกเราต้องพึ่งพาพวกเขา ทางตัวแทนนักรบชานภาได้ยินก็ส่ายหัวก่อนจะบอกว่าไร้วี่แววเช่นเดียวกันเนื่องจากรุกขเทวดาเหล่านั้นให้คำสัตย์สาบานว่าเป็นกลางพวกเขาจึงฟังเพียงแค่ชะตาและดูเหมือนว่าจะไม่โผล่ออกมาสักองค์ พรานวัยกลางคนได้แต่ถอนหายใจคุณคิดเหตุใดจึงอับหนทางเช่นนี้แล้วจะเดินหน้าอย่างไรต่อดีขณะที่ทุกคนระดมหัวสมองคุณคิดว่าจะเอาอย่างไรต่อจู่ๆก็มีร่างของชายคนหนึ่งบดบังแสงประตูโพรงของต้นไม้ทุกคนเหลือบหันไปมองทำหน้าฉงนว่าเขาคนนี้คือใครทว่าตัวแทนยักษ์ที่ร่วมวางแผนเขาก็อุทานขึ้นว่า รามสูร ทุกคนตาโตในทันทีเมื่อได้ยินนามของชายปริศนาพรานลีซอหันมากระซิบกับพรานแดงว่า รามสูร มือซ้ายของอสุรางั้นน่ะหรือ พรานแดงพยักหน้าโดยตายังจ้องรามสูรทางรามสูรค่อยๆเดินเข้ามาภายในก่อนจะพูดขึ้นว่า ดูท่าทางจะมีงานเลี้ยงฉลองนั่งจับกลุ่มสนทนากันอย่างสนุกสนานให้ข้าร่วมวงด้วยคนสิเขากล่าวด้วยใบหน้ายิ้มยิ้มก่อนจะนั่งรวมกลุ่มกับทุกคนชายตัวแทนเผ่ายักษ์รีบบอกทันทีว่ากุมภัณฑ์เพียงแค่เอ่ยนามรามสูรก็พูดต่อทันทีว่า เจ้านั่นเองนะหรือข้ารู้แล้ว ดับสูญไปแล้วสิท่าโดนอัศนีลงทัณฑ์เข้าเต็มๆขนาดนั้นรอดยากทั้งๆที่เก่งกล้าแท้ๆกลับมาดับสูญด้วยความใจอ่อนของตัวเอง สิ้นคำชายเผ่ายักษ์ได้ยินก็พูดต่อทันทีว่า ท่านรู้เรื่องมาหมดแล้วงั้นหรือ ท่านเข้าไปพบกับท่านอสุรามาแล้วหรือไร รามสูรผายมือทั้งสองข้างออกพร้อมกับส่ายหน้าเขายังไม่ทันได้พูดคำใดออกมาพรานแดงก็พูดขึ้นมาว่า เจ้าอยู่ในเหตุการณ์และเห็นทุกอย่าง ทุกคนมองหน้าพรานวัยกลางคนก่อนจะมองหน้ารามสูรที่กำลังจ้องมายังพรานแดงชายตัวแทนเผ่ายักษ์รีบถามทันทีว่าสิ่งที่มนุษย์คนนี้พูดมันจริงหรือเปล่ารามสูรพยักหน้าก่อนจะบอกว่าใช่ ข้านั่งมองอยู่บนต้นไม้มองการต่อสู้อันน่าภิรมย์ตั้งแต่ต้นจนจบ มนุษย์ทั้งสี่รวมไปถึงชาวนภาได้ยินถึงกับพูดไม่ออกกระทั่งสุชาติพูดขึ้นว่าทำไมทำไมไม่เข้าไปช่วยเขาปล่อยให้เขาดับสูญทำไมชายหนุ่มกล่าวถามด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวรามสูรจึงตอบด้วยใบหน้ายิ้มยิ้มว่า ก็ข้าคิดว่าพวกเขาจะสู้ไหวอย่างไรล่ะ ยังไงเจ้าเด็กนั่นก็ถือว่าเป็นพวกเผ่ายักษ์หากเช่นนั้นมันจะเสียเกียรติถ้าข้าเข้าไปยุ่งยากกับการต่อสู้ตัวต่อตัวสุชาติได้ยินยิ่งโมโหเนื่องจากรามสูรตอบกลับด้วยใบหน้าที่ยิ้มยิ้มจึงพูดสวนกลับไปอีกครั้งว่า แต่พวกเขาสู้ไม่ได้เลยไม่ใช่หรือไงพวกนั้นมันรุมเล่นงานกุมภัณฑ์เขาไม่มีความหมายกับเจ้าเลยหรือ เป็นเผ่าพันธุ์พรรคพวกเดียวกันหรือเปล่าอีกอย่างการตอบพร้อมกับใบหน้าที่เปื้อนยิ้มหมายความว่าอย่างไร รามสูรถอนหายใจก่อนจะพูดว่า ก็ข้าบอกแล้วยังไงล่ะว่ามันเป็นการต่อสู้สองต่อสองหากจะโทษใครแล้วก็โทษเจ้าเด็กนั่นบุตรของอสุราที่มันอ่อนแอจนต้องให้กุมภัณฑ์ช่วยถึงขั้นยอมสละชีวิตของตน สุชาติก็สวนกลับไปอีกหลังจากฟังดูไร้เหตุผลว่าแต่อีกฝ่ายเป็นถึงองค์เทพชั้นล่างและอีกคนก็เป็นองค์เทพชั้นกลางฝั่งซ้าย รามสูรตัวแทนเผ่ายักษ์และนักรบชาวนภาได้ยินถึงกับชะงักก่อนตัวแทนเผ่ายักษ์จะพูดขึ้นว่าจริงๆงั้นหรือส่วนรามสูรก็ดันพูดพร้อมกันว่ารู้ได้อย่างไรสุชาติจึงตอบทันทีว่า อสุราเป็นคนบอกทุกคนหุบปากเงียบอีกครั้งเนื่องจากสิ่งที่ได้ยินและเพิ่งรู้สาเหตุการตายของกุมภัณฑ์ก่อนรามสูรจะพูดขึ้นว่า เรื่องอื่นค่อยว่ากันข้ามีข่าวมาบอกบัดนี้กองทัพชาวสวรรค์อยู่ไม่ไกลจากที่แห่งนี้เท่าไหร่นัก พวกเจ้าจงเตรียมตัวให้พร้อมส่วนข้านั้นจะรีบไปแจ้งเรื่องนี้กับท่านอสุราพูดจบรามสูรก็ลุกขึ้น สุชาติที่ยังโมโหอยู่จะพูดบางอย่างออกมาแต่ทว่าพรานแดงก็ได้ห้ามเอาไว้ก่อนจะพูดกับสุชาติว่าพอเถอะ ตอนนี้เรื่องนั้นไม่ใช่สาระสำคัญว่าแต่ทำไมเจ้าถึงรู้พวกที่ออกไปลาดตระเวนยังไม่มีคำแจ้งมาสักคน รามสูรหัวเราะพร้อมกับลุกขึ้นแล้วก็พูดว่า คนที่ส่งไปลาดตระเวนพวกนั้นฝีมือไม่เก่งกล้ามากพอเยี่ยงไรล่ะดูเหมือนว่ากองทัพชาวสวรรค์จะมีมนต์อาคมอะไรสักอย่างบังตาแต่มันก็ไม่พ้นสายตาข้าคนนี้ เอาเป็นว่าข้ามีสิ่งต้องไปทำพูดจบรามสูรก็เดินออกไปในทันทีสุชาติได้แต่พูดขึ้นมาว่า ไอ้เจ้านี่มันน่าหงุดหงิดเป็นบ้าพักพวกดับสูญไปแล้วแท้ๆกลับพูดจายิ้มหน้าระรื่นไม่ช่วยสหายของตนแม้แต่น้อยนั่งดูไปได้ไง จังหวะนั้นเองชายตัวแทนเผ่ายักษ์เขาก็พูดขึ้นว่า อย่าไปโทษท่านรามสูรเขาเลย จริงๆพวกเราเผ่ายักษ์ก็มีนิสัยทะนงตนยกเกียรติไว้เหนือสิ่งใด เขาพูดถูกแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นใครแต่เป็นการต่อสู้จำนวนคนที่เท่ากันการยื่นมือเข้าไปยุ่งมันจะเป็นการหยามเกียรติเหยียบศักดิ์ศรีชายเผ่ายักษ์กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เศร้าๆทำให้สุชาติได้ยินยิ่งมีน้ำหูขึ้นไปอีกตะคอกใส่ชายเผ่ายักษ์ว่า กฎบ้ากฎบออะไรของพวกเจ้าสหายพรรคพวกต้องมาก่อนสิวะไอ้ของพวกนั้นมันช่วยอะไรพวกเจ้าได้ทั้งๆทที่ฝั่งนู้นเล่นสกปรกแท้ๆลองแหกตามองดูน้ำตาความโศกเศร้าของคนที่รักเขาสิไอ้เวรเอ้ยสุชาติกล่าวด้วยความโมโหพรานแดงพรานลีซอและเผือกก็พยายามห้ามสุชาติบอกให้ชายหนุ่มใจเย็นๆส่วนชายเผ่ายักษ์นั้นก็พูดไม่ออกเขาได้แต่ก้มหน้าเนื่องจากเหตุผลของชายมนุษย์คนนี้ที่กล่าวออกมานั้นมันก็เป็นความจริงจังหวะที่บรรยากาศนั้นเริ่มเสียไปพรานลีซอก็พูดขึ้นมาว่า ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาทะเลาะกันทัพชาวสวรรค์ใกล้เข้ามาเต็มที เริ่มแผนการได้นบัดนี้ พูดจบทุกคนก็ทำตามแผนการที่วางเอาไว้ในก่อนหน้าพากันออกมาจากต้นไม้แต่ละคนก็แบ่งกันไปทำหน้าที่ พวกเผ่ายักษ์ซ่อนเร้นกายตามหลังต้นไม้ใหญ่ส่วนชาวนภาก็ปีนขึ้นไปข้างบนต้นไม้ส่วนพวกพรานแดงก็หลบตามเนินดินที่อยู่ใกล้ๆแผนการก็คือการต่อสู้แบบกองโจรทุกคนจับจ้องมองทิศที่คาดว่าพวกชาวสวรรค์จะเดินทัพมาทุกอย่างเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นตึกตักเหงื่อค่อยๆไหลหยดย้อยเนื่องจากความตึงเครียดทว่าเวลาก็ผ่านไปพักใหญ่ก็ยังไร้วี่แววทัพชาวสวรรค์อย่างที่รามสูรได้บอกสุชาติจึงพูดขึ้นว่า หรือไอ้เจ้านั่นมันเล่นตลกอะไรอีก พรานแดงที่โดนถามไม่มีคำตอบให้กับชายหนุ่มเนื่องจากตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันขณะที่ทุกคนกำลังถอดใจและจะออกมาจากที่ซ่อนจู่ๆก็มีควันสีขาวๆจางๆรอบๆตัวและบริเวณพรานลีซอสังเกตเห็นเป็นคนแรกเขาจ้องมองไอ้ควันจางๆนี้อย่างไม่วางตาก่อนจะพูดขึ้นว่า เงียบๆกันก่อนข้าว่ามีอะไรแปลกๆพูดจบพรานลีซอก็ชักมีดหมอออกมาจากนั้นก็ปักลงบนพื้นเอาหูแนบไปกับปลายด้ามมีดเสียงฝีเท้าขนาดใหญ่มันดังแล่นผ่านขึ้นมาจนทำให้พรานลีซอนั้นต้องตาโตแล้วก็บอกสิ่งที่ตนได้ยินให้ทุกคนนั้นได้รับรู้ทันทีที่ได้รู้แต่ละคนก็เริ่มออกอาการตระหนกจนคนที่ยังอยู่ในท่านิ่งๆสงบใจได้ดีกว่าต้องคอยบอกปรามให้สงบใจพรานลีซอหันถามกับพรานแดงว่า ไอ้คนที่ไปล่าตะเวนกลับมารายงานเขาได้พูดถึงเรื่องควันจางๆพวกนี้ไหม พรานแดงนึกย้อนก่อนจะพูดว่าใช่พวกนั้นได้บอกแต่เห็นว่าเป็นควันหมอกน่าจะเกิดจากไอเมฆอย่างไรก็แล้วแต่พวกเราอยู่บนดินก็จริงแต่ข้างใต้ดินพวกนี้ก็เป็นเมฆอยู่ดี ตัวแทนนักรบชาวนภาได้ยินก็ยืนยันอีกเสียงหนึ่งกระทั่งหมอกค่อยๆเริ่มจะหนาขึ้นหนาขึ้นถึงขนาดที่ว่ามองไม่เห็นสายที่อยู่ข้างๆ คราวนี้อาการตระหนกก็เริ่มแสดงออกอย่างชัดเจนจากทุกคนทัศนวิสัยมันแย่จนมองอะไรไม่เห็นแต่พรานแดงก็ยังคงให้ทุกคนนั้นประจำที่เดิมแล้วก็พูดว่า อย่าเกรงสิ่งใดไป พวกเรามองไม่เห็นมันก็มองไม่เห็นเหมือนกันซึ่งทำไม่ถึงอึดใจบางสิ่งพุ่งผ่านแหวกอากาศจนได้ยินเสียงเสียดสีของอากาศผ่านข้างๆตัวพวกพรานแดงไปก่อนจะมีเสียงร้องดังขึ้นมาพรานวัยกลางคนตกใจทำไมไอ้พวกนั้นจึงเห็นเขาจึงไม่รอช้าตะโกนบอกให้ทุกคนหลบอยู่ในกำบังข้าศึกบุกมาแล้วเสียงตะโกนดังต่อกันเป็นทอดๆเสียงบางสิ่งก็พุ่งกระหน่ำเข้าใส่อย่างไม่ขาดสายเช่นเดียวกับเสียงร้องของทุกคนกระทั่งมีสิ่งปริศนาที่ว่าพุ่งตรงมาทางพวกพรานแดงพรานลีซอฟันสวนเจ้าสิ่งที่ว่าปรากฏเป็นหอกประดับอัญมณีปักเบื้องหน้าของพวกพรานแดง ไม่ผิดแน่เพียงแค่ได้เห็นก็รู้ว่าสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงร้องพวกนั้นคือหอกของศัตรูพรานแดงตะโกนพูดขึ้นทันทีว่า โจมตี ว่าแล้วเสียงเฮก็ดังขึ้นสนั่นพวกชาวนภาใช้มนต์พฤกษาตัวจับฝ่ายศัตรูส่วนพวกยักษ์ก็เป็นฝ่ายบุกเข้าใส่เสียงแจ้งตำแหน่งของศัตรูพวกชานภาดังอยู่เป็นระยะระยะส่วนทางพวกพรานแดงก็พากันพุ่งเข้าใส่อย่างตรงๆแต่ด้วยที่ว่าหมอกหนาทำให้การต่อสู้นี้ฝ่ายพรานแดงนั้นเสียเปรียบจึงทำให้เกิดการล้มตายเป็นจำนวนมากกระทั่งพรานแดงมาถึงศัตรูพบว่าเป็นพวกทหารชาวสวรรค์จริงๆเสียงอาวุธปะทะกันดังสนั่นไปทั่วสุชาติเผือกและพรานลีซอก็ได้ปะทะกับศัตรูเช่นกันพวกเขาใช้วิชาเสริมแกร่งดังใจนึกในการเข้าปะทะ ส่วนเผือกเพียงใช้หอกกวัดแขว่งฟาดฟันซึ่งมันก็มากพอที่จะสังหารพวกทหารชาวสวรรค์ทหารเหล่านี้ค่อยๆดับสูญไปทีละนายสองนายโดยฝีมือของพวกพรานแดงทางพวกพรานแดงที่ต่อสู้กันไปพักหนึ่งก็รู้แล้วว่าหากเป็นเช่นนี้เรื่อยๆพวกตนต้องแตกพ่ายแน่แกจึงตะโกนขึ้นว่าสุชาติพระลีซอจัดการกับพวกทหารเดี๋ยวข้ากับไอ้เผือกหาตัวแม่ทัพแกกล่าวแม้จะยังไม่เห็นพรรคพวกแล้วเสียงตอบรับคำสั่งของพรานแดงโดยสหายทั้งสามคนก็ดังผ่านหมอกทำให้พรานแดงเริ่มใจชื้นขึ้นเมื่อได้ยินเสียงพรรคพวกของตนบ่งบอกว่าพวกเขายังไม่มีใครตายพรานวัยกลางคนฟาดฟันโดยกวาดสายตามองหาสุบรรณและแม่ทัพอีกคนไปด้วยทว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเห็นแต่ทหารปลายแถวทันใดนั้นเสียงครืนครืนก็เริ่มดังขึ้นพร้อมกับธรณีที่สั่นพรานวัยกลางคนรับรู้ได้ทันทีว่าพวกยักษ์เริ่มจะกลับร่างเดิมกันแล้วเงาขนาดใหญ่บ่งบอกลักษณะของยักษ์เผยให้พรานแดงได้เห็นไกลๆแกที่มองก็เริ่มใจชื้นขึ้นมาทว่าจังหวะนั้นเองแสงสีเหลืองๆเป็นเส้นวาดผ่านลำคอเงาของยักษ์ทีเดียวหัวของยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ถึงกับหลุดลอยขาดออกจากบ่าพรานวัยกลางคนตาเบิกโตรับรู้ได้ทันทีว่าตรงนั้นมันต้องเป็นแม่ทัพพวกชาวสวรรค์แน่ๆพลังที่ตัดหัวของยักษ์คืนร่างได้แล้วนั้นใช่ว่าใครจะทำได้แค่คิดใจก็เต้นสั่นละลัวตึกตักแต่พรานแดงก็ยังวิ่งพุ่งเข้าใส่ไปยังจุดนั้นซึ่งระหว่างกำลังวิ่งฝ่าผ่าเข้าไปตามทางก็มีทหารศัตรูอยู่ไม่เว้นช่วงจึงตะโกนบอกให้ฝ่ายของตนนั่นก็คือเผ่ายักษ์เผ่าชานภาให้เปิดทางให้แก่ตนทุกคนเต็มใจทำตามเข้าปะทะกันอย่างไม่กลัวดับสูญกระทั่งพรานวัยกลางคนวิ่งมายังจุดที่คาดว่ามีแม่ทัพชาวสวรรค์แต่กลับไม่พบเห็นเพียงร่างอันใหญ่โตของยักษ์กับหัวที่โดนตัดออกจากบ่าแกกวาดสายตามองไปทั่วด้วยท่าทีลุกลี้ลุกลนทันใดนั้นสัญชาตญาณทำให้พรานแดงหงายตัวหลบเห็นบางสิ่งเป็นเส้นสีเหลืองทองพุ่งผ่านเฉียดใบหน้าดวงตาแกโตในสิ่งที่เห็นกายสัมผัสได้ถึงพลังอาคมในสิ่งที่ผ่านหน้าหัวก็คิดว่ามันเจอตนแล้วงั้นหรือเมื่อพรานแดงกลับมาอยู่ในท่ายืนพบว่าไม่ใช่เส้นแสงสีทองนั้นไม่ได้หมายหัวของตนแต่มันกวัดแกว่งใส่อย่างไม่มีเป้าหมายสาเหตุที่รู้เพราะฝ่ายของตนรวมไปถึงพวกทหารชาวสวรรค์ที่โดนเส้นแสงสีทองผ่านร่างและผ่านคอก็ถูกสังหารโดยไม่สนหน้าอินหน้าพรหมรอบกายของพรานแดงมีแต่ร่างที่ขาดครึ่งหัวขาดเลือดพุ่งอย่างกับฝนชโลมอาบร่างของพรานวัยกลางคนถึงกับทำให้พรานวัยกลางคนร้องอุทานขึ้นมาว่านี่มันบ้าอะไรกัน พรานแดงเข้าใจแล้วว่าพวกชาวสวรรค์มันก็ไม่ได้เห็นพวกตนเช่นกันแต่เหตุผลที่มันทำเช่นนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไร โทสะก็เริ่มผุดขึ้นมาในหัวพาให้พรานวัยกลางคนเดือดปุดๆในการกระทำอันโหดเหี้ยมวิชาเสือสมิงสิ่งเดียวที่จะทำให้ตามหามันเจอว่าแล้วพรานวัยกลางคนก็ใช้มนต์เสือสมิงเขาเข่าทรุดลงไปกับพื้นมือฉีกเนื้อหนังตามร่างที่กำลังหลุดล่อนขนสีเงินค่อยๆโผล่ยาวงอกออกมาแทนที่ปากยื่นยาวดังพยัคฆ์เขี้ยวแหลมคมงอกแทรกออกมาดวงตาแปลเปลี่ยนเป็นข้าวหลามตัดดังอสูรทุกสิ่งมาพร้อมกับความเจ็บปวดที่ต้องแลกมันเจ็บแสบทรมานปานจะร้องขอความตายในบัดดล ทว่าเมื่อร่างแปลเปลี่ยนกลายเป็นเสือสมิงพรานแดงในร่างเสือสูดดมอากาศเสียงดังภาพที่ฉายผ่านดวงตามีแต่รูปลักษณะคล้ายคนสีแดงเสือสมิงพรานแดงกระโดดพุ่งเข้าใส่ทหารชาวสวรรค์ที่อยู่ใกล้ๆด้วยความบ้าคลั่งเขากัดฉีกเนื้อหนังและชุดเกราะขาดกระจายไปทั่วบริเวณเหลือทิ้งไว้แค่เสียงร้องของเหยื่อที่ตะโกนแหกปากด้วยความทุกข์ทรมานก่อนสิ้นใจ ทหารชาวสวรรค์คนที่สองคนที่สามก็ถูกเสือสมิงพรานแดงขย่ำเช่นกันฝ่ายของพรานวัยกลางคนตกใจและงงงวยในสิ่งที่ไม่เคยพบในหัวพวกเขาคิดถึงเรื่องสัตว์มายาความรู้สึกปิติหลังเห็นว่าสัตว์มายารูปร่างพยัคฆ์ช่วยตนแต่ทว่าขณะกำลังยืนชมอยู่นั้นเสือสมิงพรานแดงหันมาจ้องฝ่ายพวกเดียวกันเขาไม่รอช้าพุ่งเข้าใส่ทำให้นักรบชาวนภาคนนี้แหกปากร้องด้วยความกลัวกรงเล็บง้างมาแต่ไกลเตรียมจะฟาดฟันร่างให้ขาดครึ่งทว่าก่อนที่กรงเล็บจะถึงตัวนักรบชาวนภาดวงซวยเผือกพุ่งเข้าใส่เสือสมิงพรานแดงเขาใช้ปลายด้ามหอกกระทุ้งเข้าใส่ฝ่าเท้าที่ง้างจะตะปบของเสือสมิงพรานแดงก่อนจะหมุนด้ามหอกฟาดเข้าเต็มใบหน้าจนร่างของเสือสมิงพรานแดงหล่นกระแทกกับพื้นชายหนุ่มตะโกนใส่เสือสมิงพรานแดงว่าพอสักทีเถอะนี่พวกของเรา แต่ทว่าความบ้าคลั่งที่กำลังครอบงำแกอยู่ก็มิอาจได้ยินเสียงของชายหนุ่มเผือกที่มองอยู่ก็รู้ดีหลังจากที่เสือสมิงพรานแดงลุกขึ้นมาอย่างไร้ร่องรอยขีดข่วนเสือสมิงพรานแดงก็แยกเขี้ยวใส่เผือกแววตาแดงก่ำพร้อมจะสังหารได้ทุกเมื่อทำให้เผือกตั้งท่าเตรียมจะรับมือและตะโกนบอกให้ทุกคนที่ไม่เกี่ยวข้องหนีไประหว่างนั้นก็มีทหารชาวสวรรค์พุ่งเข้ามาเล่นงานทั้งสองด้วยเช่นกันแต่ทว่าทั้งสองก็จัดการได้โดยไม่ยากเย็นนักเสือสมิงพรานแดงค่อยๆย่างสามขุมตรงมายังเผือกพร้อมกับเสียงครางในลำคอดวงตาของเผือกต้องเบิกโตหลังเห็นว่ากรงเล็บนั้นมันเริ่มจะกลายเป็นสีดำเหตุจากวิชาเสริมแกร่งดังใจนึกชายหนุ่มใคร่ครวญคิดหาวิธีจนกระทั่งหางตาเห็นแสงสีทองที่เป็นเส้นอยู่ไม่ไกลเผือกหันควับไปมองรู้ได้ทันทีว่านั่นอาจจะเป็นแม่ทัพแผนการในหัวก็เริ่มคิดขึ้นมาทันทีในเมื่อเสือสมิงพรานแดงไม่ฟังและไร้จิตสำนึกก็วิ่งลากเข้าใส่ไอ้แม่ทัพเสียเลยคิดเสร็จเผือกก็วิ่งเข้าใส่เสือสมิงพรานแดงทำให้เสือสมิงพรานแดงกระโจนเข้าใส่ชายหนุ่มทว่าเผือกสไลด์ตัวรอดผ่านร่างของเสือสมิงพรานแดงไป ก่อนจะรีบลุกขึ้นวิ่งตรงไปยังที่เห็นแสงสีทองแวบๆนั้นเอาล่ะครับสงครามครั้งนี้ใครจะเป็นผู้กุมชัยชนะโปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาคสี่หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมเสมอไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ